ในหนังสือ The Secret แล้วก็ภาพยนตร์ The Secret ของ Rhonda Byrne เนี่ยนะเขาได้เขียนถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายของเขาที่ลูกชายของเขาเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายคือจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานก็คือว่าจะตายนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยชายคนเนี้ยเขาก็ ใช้วิธีการหนึ่ง ที่จะทำให้ลูกชายของเขาเนี่ยหายป่วยและมีชีวิตอยู่ต่อได้อีก เขาใช้วิธีการแบบนี้ เขาเอาก้อนหิน หนึ่งก้อน ก้อนหินนั้นน่ะมันเป็นก้อนหินที่อยู่ในลำธารมันก็จะอาจจะเป็นก้อนหินที่มีสีสันสวยหน่อย นะอันนี้ปุ้ยเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆมันเป็นก้อนหินที่ไม่ใหญ่มากเราสามารถกำได้แบบไม่เจ็บไม่ทิ่มไม่แทงนะ ประมาณนี้ได้เลย ก้อนหินอันนี้มันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเขาว่าเวลาที่เขาเห็นก้อนหินนี้หรือว่าเขาสัมผัสมันเขาจะมันติดตัวไปทุกที่โดยด้วยการเอาใส่กระเป๋ากางเกงของเขาเวลาที่เขาสัมผัสก้อนหินก้อนนี้หรือว่าเห็นก้อนหินก้อนนี้เขาจะขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของลูกชายของเขา เขาทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลา น่าจะประมาณ6เดือน แต่ลูกชายของเขาอ่ะ มัน เริ่มมีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันที่เขาทำ เครื่องเตือนใจ สมปรารถนาอันเนี้ยที่ปุ้ยกำลังแบ่งปันให้กับคุณเนี่ย ลูกชายของเขาดีขึ้นเรื่อยๆจนหายจากโรคร้ายแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อได้อีก ยาวนานเลย สิ่งที่ปุ้ยกำลังจะบอกคุณเนี่ย มันคือว่าเฮ้ยเทคนิคเนี้ยวิธีการเนี้ย มันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องในสิ่งที่คุณอยากจะสร้างให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ใช่แค่เรื่องที่จะทำให้ลูกชาย หายป่วยจากโรคร้าย คุณเข้าใจใช่ไหมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ